หอการค้าจังหวัดตาก องค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และโรงเรียนสรรพวิทยาคม จัดกิจกรรมปั่นจักรยานออกกำลังกาย พร้อมกับการท่องเที่ยวประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งถือเป็นงานประเพณีมหกรรมปั่นจักรยานประจำปีของจังหวัดตาก เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา ณ สนามกีฬาโรงเรียนสรรพวิทยาคม อำเภอแม่สอด มีนายกลินสารสิน ประธานคณะกรรมการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นประธานเปิดงาน โดยผู้บริหารทุกภาคส่วนที่ร่วมให้การสนับสนุน พร้อมด้วยประชาชนนักท่องเที่ยว ร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานอย่างคับคั่ง
นะครับรวมไปถึงรถตำรวจท่องเที่ยวรถประชาสัมพันธ์
กิจกรรมปั่นจักรยานมิตรภาพไทยเมียนมาจัดขึ้นต่อเนื่องทุกปี ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สิบแปด ได้รับความสนใจจากนักปั่นทั้งในพื้นที่และกลุ่มนักปั่นจักรยานจากทั่วประเทศเข้าร่วมกิจกรรมเพิ่มขึ้นทุกปี ปีนี้เนื่องจากเป็นวันหยุดต่อเนื่อง เปิดโอกาสให้เยาวชนทุกเพศทุกวัยสามารถร่วมกิจกรรมกันด้วย จึงทำให้มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก นับเป็นกิจกรรมที่เชื่อมความสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศไทยและประเทศเมียนมาส่งเสริมสุขภาพและการท่องเที่ยวควบคู่ไปด้วยกันและยังสอดคล้องกับนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชื่อมโยงกับประเทศกลุ่มอาเซียน เส้นทางอาเซียนคอนเนคติวิตี้และการเดินทางท่องเที่ยวกันเองในกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี ทั้งนี้การปั่นจักรยานข้ามประเทศ นักปั่นจะได้ร่วมสัมผัสวิถีชีวิตหลากหลายวัฒนธรรมชนเผ่าสองแผ่นดิน ไทยเมียนมา ชมวัดวาอารามที่สวยงามของจังหวัดเมียวดี รวมทั้งเยี่ยมชมเจดีย์พระเขี้ยวแก้ว หรือเจดีย์ชเวดากองจำลอง ตลอดจนสัมผัสวิถีชีวิตชาวไทยพลัดถิ่น หมู่บ้านห้วยซ่าน จังหวัดเมียวดี ประเทศเมียนมา โดยทางคณะผู้จัดงานและจากจังหวัดเมียวดี เตรียมความพร้อมด้านการจราจร การดูแลรักษาความปลอดภัยในเส้นทางการปั่นจักรยาน แก่ผู้ร่วมกิจกรรมตลอดเส้นทาง สำหรับในพื้นที่จังหวัดตาก ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวสำหรับกลุ่มนักปั่นจักรยานอยู่แล้ว โดยการพัฒนาเส้นทางสำหรับนักปั่นจักรยาน มี Bike for All ให้ปั่นสะดวกสบาย เส้นทางธรรมชาติร่มรื่น อากาศเย็นสบาย จึงเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวทั่วไป ด้านโบราณสถานวัดวาอาราม มีสถาปัตยกรรมที่งดงามและมีเอกลักษณ์ ผสมผสานงานศิลป์ของไทยและเมียนมาเข้าด้วยกันอย่างสวยงาม ด้านแหล่งท่องเที่ยวมีธรรมชาติป่าเขาที่อุดมสมบูรณ์ น้ำตกชื่อดังหลายแห่ง ซึ่งนักท่องเที่ยวที่ร่วมกิจกรรมยังสามารถเพิ่มช่วงเวลาในการพักผ่อน เพื่อเดินทางท่องเที่ยวในจังหวัดตากได้อีกหลายสถานที่ นอกจากนี้ยังเป็นเมืองที่เชื่อมโยงการค้า การลงทุน รวมถึงการท่องเที่ยวที่ติดต่อกับประเทศเมียนมา มีสินค้าท้องถิ่นที่ช่วยส่งเสริมทั้งผู้ประกอบการไทยและพม่า สินค้าส่งเสริมอาชีพท้องถิ่นอีกมากมาย ถือเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งที่นักช็อปไม่ควรพลาด กิจกรรมปั่นจักรยานมิตรภาพไทยเมียนมา นับเป็นอีกครั้งที่ประสบความสำเร็จด้วยดี นอกจากจะส่งเสริมสุขภาพนักปั่นแล้ว ยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในทุกมิติ ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม ให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้รับความสุขสนุกสนาน จากการปั่นจักรยานร่วมกัน กระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในพื้นที่ และยังมีส่วนร่วมช่วยสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทยกับประเทศเมียนมาให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตากมั่นใจว่าจะช่วยส่งเสริมการเดินทางของนักท่องเที่ยวเข้าสู่พื้นที่มากขึ้นในอนาคต เพราะกิจกรรมครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างการรับรู้ให้แก่กลุ่มนักปั่น ซึ่งเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวคุณภาพ มีการเดินทางเฉพาะกลุ่มเป็นครอบครัว เพื่อน ซึ่งจะได้ประชาสัมพันธ์บอกต่อ ถึงความพร้อมด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดตากต่อไปอย่างแพร่หลาย นำมาสู่การสร้างเศรษฐกิจที่ดีของจังหวัด และกระจายรายได้สู่ชุมชนเพิ่มมากขึ้น